ท่านนายอำเภอครับขอภาพเข้มแข็งทุกภาพครับท่านครับ
ถ้าไม่ไหวนี่แพ้น้องอ้อยนะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยบัสไม่ตกขบวนนะ
ไปเลยผ่านเลย
เดินเลยเดินทุกคน
งามขนาด ไหนหน้าส่วนผสม
ลานพี่ลานพี่ลาน จากสกัด
เชิญถ่ายรูปเลยเชิญครับเชิญครับ กัดวางเลย สอง เอาออกมาออกมา
คอเลยโอ้
ของกายของกายมันอ่ะบน ของกายไม่ได้
โอ้น้องอ้อยเหรอโอ้ขาดของสวยของงามทุกคนเลย
ไป โอ้โหเออ อ้อยมาอ้อย
รถรถลันดิ
อ้อยมา
ย่อเข่าบ้างยืนบ้าง
หนึ่งสอง
มาที่ฟังแป๊บเนี่ยพี่ฟังแป๊บเนี่ย
ฮะโอ้
ฟังแป๊บเนี่ยอย่า
หมอ หมอครับหมอเกิด พี่หมอมีดมีดหมอ
ต้นต้นเดินไป
ทำไปครับทำไป พอดีเลยครับ เยี่ยมครับ
รถของเมาไหม เป็นคดีได้ขึ้นทำแผนไว้ให้นะ ได้ขึ้นมาทำแผนนะ
ไปทำลายข้างล่างอีกที
พร้อมครับ
สวัสดีครับ ผมนิเวศ พูลสวัสดิ์ครับนายอำเภอ ฝางนะครับในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของอำเภอฝางนะครับก็เรียนว่าวันนี้ได้บูรณาการหรือว่าได้ระดมความร่วมมือนะฮะทุกภาคส่วนทั้ง กองร้อย อาสานะครับของ อำเภอฝางนะฮะกองร้อยอสอำเภอฝางนะครับรวมทั้งของสภ.ฝางนะฮะแล้วก็กรมทหารม้าที่สี่นะครับ รวมทั้งตชดสามสามสี่สื่อมวลชน พลังแผ่นดินนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกภาคส่วนเลยครับวันนี้มา ปฏิบัติการในการที่จะ ขจัดในเรื่องของพืชเสพติดนะฮะก็คือฝิ่นนะครับบริเวณตรงนี้คือที่บ้านปางตองนะครับ ตำบลม่อนปิ่นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ ดอยอ่างขางนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับบริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาหรือว่าพม่านะครับอันนี้เป็น งานภารกิจอันหนึ่งในการที่จะปฏิบัติการเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่จะเอาจริงเอาจังครับในการที่จะต้องเอาชนะนะครับแล้วก็ปราบปรามในเรื่องของยาเสพติดพืชเสพติดทุกชนิดครับนะเพราะฉะนั้นในในการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของอำเภอฝางนะเราทำทุกภาคส่วนทั้งในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการปราบปรามนะฮะในเรื่องของการบำบัดรักษาต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการป้องกันนะฮะกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเด็กเยาวชนต่างๆนะครับอันนี้ขอเรียนว่าสพส อำเภอฝางนะครับได้รวมมือร่วมมือนะฮะทุกภาคส่วนในการที่จะดำเนินการเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่ต่อสู้เอาชนะนะฮะยาเสพติดและรวมทั้งเราจะต้องรณรงค์นะครับ แล้วก็สร้างพลังแผ่นดินครับคือเอาประชาชนในพื้นที่นี่แหละนะครับมาร่วมกับทางภาครัฐ เพื่อที่จะต่อต้านแล้วก็เอาชนะยาเสพติดให้ ให้จงได้แล้วก็ให้พยายามให้ยาเสพติดต่างๆเนี่ยในพื้นที่ได้น้อยลงนะครับถึงแม้ว่าในความเสี่ยงนะครับเนื่องจากอำเภอฝางเป็นอำเภอชายแดนนะครับติดกับประเทศพม่านะฮะเราก็ใกล้ฐานในเรื่องของการผลิตยาเสพติดแต่ยังไงก็ตามนะครับ ในความร่วมมือแล้วก็ในความเอาจริงเอาจังของทุกภาคส่วนเนี่ยขอเรียนว่า ไอ้เรื่องของยาเสพติดเนี่ยเราจะต้องพยายามเอาชนะให้จงได้ครับ
ครับ
นิจจาวัตสังขารา
มามา
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเร็ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย